อะไรนะฮะ
บอกว่าช้อนแต่ช้อนข้างแค่ข้างไว้ โอเคเริ่มนะ
739
โอ้โห ชัวร์
พร้อมยัง ยกได้แค่นี้ใช่ไหม อ่า พาเวลพู
ครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาเป็นคนหล่อของแขก
โอ้ ชัวร์
<laughs> วันนี้มาเป็นคนหล่อนะครับ ก็รู้สึกยินดีมากๆที่สุดสัปดาห์เลือกเรามา เป็นคนหล่อขอทำดีปีที่ 17 นะครับ
ใช่
ปกติไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต
ครั้งแรก
ครั้งแรก
หมดเลย
ตื่นเต้นมากๆ อยากรู้ว่ากิจกรรมเนี่ยจะได้ไปทำอะไรบ้าง แต่ตอนนี้พวกเราสองคนเนี่ยต้องมาเลือกว่า
คิดยัง
จะไปทำอะไร
ใช่คือ ของคุณเนี่ยคุณสนใจเป็นสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม environment
ของผมเนี่ยจะเป็นการช่วยเหลือเด็กไปแบบไปแบ่งปันสิ่งต่างๆใช่ไปด้วย
แต่ต้องไปด้วยกันใช่ป่ะเรา
ใช่ แต่ต้องมาเลือกที่หนึ่งไง
กันครับแต่เราต้องเลือกหนึ่งอย่างตอนนี้เรามีปัญหาอยู่ครับ
เอาไป ชุบเลย
ยังไงไหวใช่ไหม
ไปชุบเอ๊ะ
คือเนื่องจาก
ให้ทุกคนเป็นพยาน
มันก็อยากไปทั้งคู่แต่เราเลยต้องแบบ เสี่ยงดวงเอาใช้ดวงเป็นตัวตัดสิน
เราจะใช้
เอามา
แล้วกัน
ที่ไหนเราจะใช้ที่ไหน
ไปชุบ
อ่ะคุณชนะ
ชนะสิ่งแวดล้อม
ฝั่งสิ่งแวดล้อมผมชนะ
ฟ้าดินเป็นพยาน
ไป หาเด็ก
อ่ะโอเค
ได้เลย เอายิงชุบ
เป่าเย็นชุบ โอเคเขาไปไหน
โอเคคุณได้ไปเล่นกับเด็กละ
<laughs> เขาไปไหนผมไปนั่นแหละ
นี่นะครับเราแถลงเลยเราจะไปเล่นกับเด็กกันนะ
ไม่มีไปเกี่ยงกันทีหลังนะแน่นอนตรงนี้
แน่นอนเราตรงนี้อยู่แล้ว
อาจจะมีใน แอป X นิดหน่อย
เดี๋ยวจะไปไฟกันต่อ
<laughs>
แต่ไงก็ต้องยอมเหรอครับ
เจ
ใช่ไหม
ยอมมาตลอดตั้งแต่ผมเข้าวงการนี้ผมยอมมาตลอด
เราให้เขายอมใช่ไหม
<laughs> ยอม
แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาใช่ไหมใช่ไหม
ไปแหละไปหาน้องๆก็ได้ไปหาน้องๆก็ได้
โอเค
ครับ
แล้วถ้าไปหาเราจะตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
เหมือนเราอาจจะเตรียมแบบพวกกิจกรรมหรืออะไรไปเล่นกับเด็กเพราะว่าเหมือนอยากให้พวกเด็กๆทุกคนมีความสุขครับแล้วเหมือนเราไปให้แบบความสนุกสีสันกับเขาแล้วกันนะครับ
ก็เราเป็นคนรักเด็ก
ใช่
อันนี้ก็คือเด็กเหมือนเดิม
baby
<laughs> น้องเป็นเด็กอยู่แล้ว
ก็คือจะไปเป็นเด็ก
ไปหาเพื่อน
ไปหาเพื่อนใช่ไหมเราไปหาเพื่อน
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวไปเล่นกับเด็กเอง
แล้วกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเรามีประมูลเสื้อ
ครับ
ไปด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างเรา
ใช่ครับ
โอ้ยบอกได้เลยว่าเรื่องของการประมูลเสื้อเนี่ยผมนี่โชว์ทักษะ
ได้
artist ผมตลอดชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยวาดรูปหมาสวยขนาดนี้มาก่อน
Artist
นี่สวยสุด
เราได้วาดลงไปแล้วนี่
ส่วนของผมสวยสวย
สวยไหมสวย สวยแค่ไหนให้เขากี่คะแนนที่เขาวาดอ่ะ
<laughs>
ให้9แล้วกันเพราะว่ายังขาดแบบว่าสีนิดนึง
เต็มเท่าไหร่เต็ม 9
เต็ม 10เต็ม10 เต็ม10
อ๋อ <laughs> อ๋อยังไม่ได้ลงสี
แล้วทางฝั่งนี้ล่ะแล้วของพาเวลอ่ะพาเวลทำอะไร
<laughs> อะไรนะฮะ ของผมก็เป็นวาดโลโก้ Pit Babe ครับไม่เป็นโลโก้ของเราเองนะไม่คิดกันเองโปรโมทซีรีส์นิดนึง
พิทเบ้บาร์
แล้วก็เขียนว่าพาเวลพูข้างล่าง
<laughs> ผมก็เขียนภูพาเวลเหมือนกันโถ่เอ้ย
อ่า
อันนี้คือเราจะมาขิงกันเลยใช่ป่ะงานนี้
<laughs> มัน
เราชนะไปแล้วนะ
เอาจริงไม่ต้องขิงก็ได้แค่แบบให้เขาพูดบ้างนิดๆหน่อยๆ
พี่เสือไอยพี่เสือเขาจะเบื่อเราไหมเนี่ย
ตามส
<laughs> เถียง
<laughs>
บายอ่ะแล้วที่เขาวาดเป็นไงบ้างเราให้คะแนนเขาเท่าไหร่ความศิลปะ
เขาเนี่ยมีความเป็นแบบเรียกว่าแนว street เป็นทางของเขาเป็นแบบ เป็นลวดลายแบบกราฟิก
กราฟฟิตี้
เป็นแบบพิทเบ้
แต่ยังไงคนที่ได้ไปก็คือ
สวยแน่นอน
ชื่นใจแน่นอน
น่าใช่ชื่นใจแน่นอนครับ
ครับ เห็นผมเห็นคร่าวๆเนี่ยเป็นหลักหมื่นหลักหมื่นเลยนะเขาประมูลกัน
โหดีใจมากที่แบบ
เราขอบคุณแฟนๆหน่อยนะที่เขาแบบว่าสนับสนุนเราด้วยแล้วก็ได้ทำบุญร่วมกับเราด้วย
ได้เลย
มัมมี่มัมมี่
โอ้โห
ขอบคุณมันหมีหน่อย
มาหมี <laughs> ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่สนับสนุนกับโครงการของสุดสัปดาห์นะครับคนหล่อขอทำดีปีที่17ครับก็อยากจะให้ติดตามพวกเราทุกคนในคนหล่อขอทำดีปีที่17นี้เลยนะครับไปตามทุกภารกิจของพวกเราเลยนะครับเพราะว่าเป็นความภารกิจที่ดีมากๆแล้วพวกเราเนี่ยอยากจะทำบุญร่วมขันเอ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไรนะ ทำบุญร่วมชาติพูดผิดเลยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับแฟนๆทุกคนนะครับนี่ขอบคุณมากๆครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ฝากงานผลงานของเราเราเพิ่งจะไป fan meet
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะได้ข่าวว่าโอ้โห
ตอนนี้
welcome
ไป fan meet Asia Tour มา
ใช่ประเทศแรก
หนึ่งประเทศที่แรก
เราใช่เราไปฮ่องกงมา
ไปที่แรกแล้วก็ เดี๋ยวจะมีอีกหลายที่10ที่ได้แ
ประทับใจ
ครับ
ล้วก็มี
แค่ไหนประทับใจแค่ไหน
โอ้โหเขา
ประทับใจมากเลยครับคือเขาไปรับตั้งแต่ airport แฟนๆไปรับตั้งแต่ airport แล้วคอยตาม support คอยชูป้ายให้เราแล้วก็วัน fan meet จริงๆเนี่ยเขาก็มาหาเรา support กันเยอะมากครับ
เราแบบว่าพอเห็นอย่างนี้แล้วแบบใจฟูแค่ไหน
ใจ
โอ้โหเราเอาจริงมันดีใจนะเพราะว่าสมมติอยู่ในไทยเนี่ยเราก็เห็นแบบแฟนๆมาตามแต่ไปต่างประเทศต่างที่เนี่ยต่างแดนเนี่ยเราก็
ก็ยังมี
ตื่นเต้นแอบตื่นเต้นเพราะมันใหม่กับเราด้วยครับ
<laughs> ครับ
ตอนแรกคิดไหมว่าคือเขาจะมาแบบกันเยอะขนาดนี้แบบมารอรับด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ไม่เอาตรงๆไม่คิด
โอ้โหไม่คิดตอนนั้นไม่คิดเลยแล้วแบบต้อนรับเราแบบอบอุ่นมากครับก็อยากจะขอบคุณ inter fan ทุกคนครับ
อืม
Thank you
แล้วจากนี้เรามีไปที่ไหนต่ออีกบ้างคะเอเชีย
ที่ต่อไปเป็นญี่ปุ่นครับใช
ญี่ปุ่นแล้วก็มี่เกาหลีอะไรเงี้ยมีเยอะมากเลยครับ
เตรียมหรือยังคะผสมภาษา
โอ้ย
เอ้ยเราเตรียมแล้ว
เรามีแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆไปทุกที่อยู่แล้วครับ
<laughs>
โชว์สักนิดไหมให้แฟนๆชาวไทยได้ยิน
โชว์
โชว์แบบโชว์ภาษาญี่ปุ่นที่เราเตรียมไป
อาริกาโต
อ่ะ <laughs> เอาง่ายเลยดิคอนนิชิวะ
คุมบังวะ
<laughs> รักนะไม่ใช่
ก็คือภาษานี้เลย
<laughs> ภาษาเรา
เดี๋ยวเราต้องไปฝึกเพิ่มก่อน
เราไปทั้งหมดกี่ประเทศ
10
10 มีบราซิลด้วย
มัน ใช่เป็นเอเชียมันมีประมาณ 9มั้ง
เอ๊ะ ใช่แล้วก็มี plus one เป็นบราซิล
ใช่แล้วก็ มี plus one เป็นไม่ใช่ เอเชีย
plus one
ไปไกลกันนะแสดงว่าเราก็ได้อยู่ด้วยกันตลอด
ไกล อยู่ด้วยกันตลอดโปรเจกต์เนี้ย Asia Tour นี้น่าจะ
ไปกัน12คนครับพวกเราไปหมดเลย
ครับแล้วก็น่าจะ ครึ่งปีเลยครึ่งปีด้วย
ยังไงก็จะต้องอยู่ด้วยกันไปอีกยาว
ครับ
ใช่
และเมื่อวานเนี่ยพี่ชอตเพิ่งพูดไปออกสื่อว่าเขาแถลงถั่วฝักยาว
เมื่อวานเปิดตัวซีรีส์ใหม่ครับรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวไป แล้วก็พูดว่าเด็กที่เหลือข้างล่างเนี่ยยังไงก็มีซีรีส์แน่นอนไม่เหงา
ว้าย
ก็รอดูเอาแล้วกันแม่เปิดแล้วลูกก็ตามได้ละ
ก็ต้องรอติดตามนะครับ
งั้น แสดงว่าเราอ่ะรู้อยู่แล้วแต่รอเวลาเปิด
อะไรใครรู้เดี๋ยวอะไรใคร
พี่รู้เยอะมากพี่รู้เยอะมาก
คุณรู้เหรอ อ้าว
เอาแล้ว
แต่ผมไม่รู้เลยนะพี่ไม่
แต่พี่
ต้องมีคน spoil แล้วแหละ
บอกผมอ่ะ
<laughs> ไม่อย่าน้องหลุดไงที่มีคนเดียวที่ไม่รู้คือน้องภูเพราะกลัวโดน spoil
เรา spoil ได้แค่ไหน
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลย
เอ อ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้จริงๆ
ปีนี้หรือเปล่า
อันนี้โหดมาก
เออ
โดนปรับแน่นอน
ผมพูดเล่นไปงั้นแหละผมก็พอแบบพอได้ยินเขามาหน่อยสักนิดสักหน่อย
อ่ะพูดดิพูดเลย
พูดเลย
ห้องเย็น welcome นะ เดี๋ยวนี้
โหช่วงนี้พี่หนาวเกินอะ
เรากลัวอะไรเราลูกรัก
ไม่ก็เรียกได้ว่าเรียกอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนนะ
เซอร์ไพรส์แน่
เราติดตามแล้วกันนะครับ
เซอร์ไพรส์แน่บอกเลย
อีกแค่แบบอึดใจเดียวหมามีอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวหมามีช็อตจะเปิดแล้ว
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ
อะไรนะฮะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ
โอ้อันนี้บอกไม่ได้เลยนะฮะเขามีถั่วฝักยาวเรามีร้านซูชิไหมล่ะ
อืม ไม่นะคุณไปซูชิเฉยนะอันเนี้ยเขา
อันนี้เป็นอะไรชอบเป็นส่วนตัว
search กันแล้วนะ
สับขาหลอกก่อนไม่รู้
อ่ะงั้นให้แฟนๆติดตามเราอะไรยังไงบ้างระหว่างที่รอโปรเจกต์
ก็มี
ก็เอาตรงๆเนี่ยอึดใจเดียวเดี๋ยวก็รู้ไม่นานไม่นาน
อีกไม่นานหรอกเพราะว่า เรา กำลัง work กันอยู่ใช่เรากำลังทำงานเพราะว่าเราก็มีออกอีเวนต์เจอแฟนๆทุกคนด้วยแล้วเราก็ต้องแบ่งเวลามา
ใช่
มันจะเอาเนี่ย
เจอแน่แค่รอ Official จากมัมมี่ช็อต
ใช่
ดูเก่งๆนะเราดูเก่งๆนะดูกลัวหลุดนะ
มามีช็อต
มันค่อนข้างค่อนเงียนฉ่ำช่วงนี้
อุ้ยมันค่อนข้างจะแบบ
คำสั่งมา
และเรื่องนี้คือแบบตายได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวรอลุ้น
ครับ
ฝากแฟนๆหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ ก็
ฝากเราสองคน
คุณบ้างเมื่อกี้ผมไปแล้วนิดนึงเดี๋ยวผม
ยังไงก็ฝากคู่พูห์พาเวลด้วยนะครับมาพวกเราก็มาจาก
เสริม
Pit Babe The Series ใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยไปย้อนดูได้นะครับทาง iQIYI นะครับบอกเลยว่าเปิดมา EP แรกก็ฉ่ำแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังครับผม
วา ย
แล้วพวกเราเนี่ยกำลังจะมีโปรเจกต์เร็วๆนี้เพราะว่าแม่ชอตพูดไปแล้วยังไงก็มีแน่มาแน่ครับฝากด้วยนะครับ
รอได้เลยครับรอติดตามได้ครับแล้วก็ฝากนี่นะครับ ชนะฝากสุดสัปดาห์ด้วยนะครับกับโครงการคนหล่อขอทำดีปีที่17ครับ
พระเชอ
รอติดตามพวกเราได้นะครับ
ฝากด้วยครับ
ไปทำบุญร่วมกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย